สวัสดีค่ะ ชื่อนินนะคะ แต่งงานมาอยู่ที่ประเทศเกาหลีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาเป็นพยานชีวิตนะคะ ว่าพบไฟพระเจ้า พบไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรบ้างนะคะ ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนมา สิบห้า ปี แต่มีชีวิตที่หลงหลงหายหาย ก็พระเยซูคริสต์ได้นำกลับมาทุกครั้งนะคะ ด้วยพระคุณความรักของพระองค์และความเมตตาของพระองค์นะคะ ข้าพเจ้ามีปัญหาชีวิตในด้านการนอนหลับ นอนฝันร้าย แล้วก็มีผีอำผีมาลวนลามตามร่างกายต่างๆ ข้าพเจ้าต่อสู้มาโดยตลอด แล้วก็แสวงหาการหลุดพ้นมาตลอด แต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้จนข้าพเจ้ามีปัญหาความสัมพันธ์กับพระเจ้า กับคนในครอบครัว กับคนรอบข้างไปหมดนะคะ แย่ไปหมด ข้าพเจ้าบอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้าลูกไม่ไหวแล้ว ก็คุกเข่าร้องไห้กับพระเจ้าอธิษฐานสารภาพบาปกับพระองค์ จนมีวันหนึ่งได้มาฟังคำเทศนาของอาจารย์หมอวรุณใน YouTube นะคะ ก็ฟังทุกวันค่ะ ทั้งวันทั้งคืนเลยเปิด แล้วก็รับด้วยความเชื่อ จนวันหนึ่งก็นมัสการร้องไห้กับพระเจ้าอธิษฐานกับพระองค์ ก็มีลมจากหูข้างขวาไปข้างซ้ายก็ได้ตัดไว้ว่า ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ได้มีประสบการณ์กับพระเจ้า ได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องนอนถึงสามครั้ง ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์มาเยี่ยมเยียนที่ห้องนอน มาเยี่ยมเยียนที่บ้านนะคะ ด้วยความเมตตาด้วยพระคุณของพระองค์นะคะ ข้าพเจ้าก็บอกข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าอยากได้รับการหลุดพ้นและอยากรับไฟ ก็นอนอธิษฐานกับพระเจ้า จนอธิษฐานแล้วก็รับไฟพระเจ้าที่บ้าน ด้วยความเชื่อ แล้วก็แต่ก็ยังไม่หลุดพ้น จนขอบคุณพระเจ้าโดยผ่านทางอาจารย์หมอ แล้วก็อาจารย์ซังนำมาในกลุ่มไลน์ก็อธิษฐาน ขอการปลดปล่อยจากพระเจ้า แล้วก็อดข้าวอธิษฐานด้วย ก็ได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าและทำให้นอนหลับสบายนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เทความเมตตามาถึงครอบครัวของข้าพเจ้านะคะ พระองค์ก็มาช่วยฟื้นฟูร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนะคะ ด้านร่างกายก็พระองค์ได้รักษาโรคลมพิษ โรคกระเพาะ โรคภูมิแพ้ เล็บขบเท้า เจ็ กระดูกสันหลังปวดหัว ครอบครัวทุกคนนี่ก็หายหวัด แล้วก็ใบหน้าที่มีริ้วรอยก็เต่งตึงขึ้นนะคะ ไม่ไม่ค่อยแก่แล้วนะคะ แล้วก็จากที่เจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกก็หายนะคะ แล้วก็ไม่ปวดท้องอีก แล้วก็ได้ยินเสียงคนอื่นที่พูด ได้ยินเสียงนมัสการ ได้ยินเสียงคำเทศนาที่ชัดขึ้นค่ะ ก็อยากหนุนใจผู้ที่มาฟังคำพยานนี้นะคะ ว่าพระเยซูคริสต์เป็นความจริง โดยผ่านทางไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้นะคะ ที่จะมาช่วยเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไป ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นความคิดจิตใจจิตวิญญาณพระองค์พร้อมที่จะช่วยเรานะคะ พระองค์เป็นพระเจ้าที่พระชนอยู่อิมมานูเอลนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดให้เราร้องเรียกหาพระองค์ พระองค์พร้อมที่จะช่วยเรานะคะ ก็อยากหนุนใจให้ทุกคนรักพระเจ้า ติดตามพระองค์ มีชีวิตที่บริสุทธิ์ มีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า อย่ารักความบาป ให้รักพระเจ้า
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานและคำแบ่งปันนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจและพี่น้องอยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้าอยากหนุนใจจริงๆนะครับผมไม่ได้เชื่อพระเจ้ามาก่อนแต่มามอบชีวิตให้กับพระเจ้าในปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและชีวิตเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับเห็นพระพรฝ่ายการเงินฝ่ายสุขภาพฝ่ายครอบครัวชีวิตการงานทุกอย่างอยากหนุนใจให้พี่น้องได้ไปสวรรค์กับผมนะครับเมื่อท่านมาเชื่อพระเจ้ายอมให้พระเจ้ายกโทษบาปพระเจ้าก็จะทรงดูแลท่านและเป็นบิดาของท่านและจะทรงช่วยเหลือท่านนะครับและเมื่อท่านจากโลกนี้ไปท่านจะได้ไปสวรรค์อธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับรับเชื่อพระเยซูนะครับพระเยซูมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปและล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้องนะครับว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้าลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาปลูกขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกลูกขอกลับใจจากความบาปขอเชิญพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดเข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ขอพระเยซูมาเป็นจอมเจ้านาย ลูกเชื่อว่า พระองค์ รักลูก ตั้งแต่วันนี้ ข้าพเจ้า เป็นลูกของพระเจ้า ผู้ยิ่งใหญ่ ลูกขอ ในนาม พระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับที่พี่น้องรับเชื่อพระเยซูและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนำพี่น้องไปพบคริสตจักรที่ดีๆไปเป็นสมาชิกรับใช้เติบโตในทางของพระเจ้านะครับอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์เต็มล้นด้วยพระวิญญาณนะครับรับไฟของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตานะครับและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอบคุณครับแล้วเราพบกันในครั้งต่อไปนะครับ